อันนี้เรากดแค่นี้หน่อยล้อมันจะขยับ
โอเคดูหน่อยครับ
เห็นไหม
<laughs> เป็นยังไง
ล้อมันจะขยับตัวรถมันจะไม่ขยับแต่
เออ
เราไม่โยกฝั่งนู้นนะเราโยกมันโยกแต่มันโยกข้างๆอย่างนี้เนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อครับ ดูให้หน่อยครับถ้างั้น
ส่วนมากที่เจอจะเป็น
แก้ง่ายไหมครับ บูทตัวไหน
น่าจะเป็นตัวหน้า
อืม เออก็เช็คง่ายนะ <laughs> แต่ก็ต้องมีประสบการณ์นะ
ถอดล้อออกก่อน
ไม่นั่นเลย
ไม่ใช่ น่าจะเป็นลูกหมากพันกัน
เออ
แต่ว่าที่จริงไอ้ตัวนี้มันน่าจะเป็นบูทหรืออาจจะเสียทั้งสองตัวก็ได้
ลองดูหน่อย
ถอด
อืมขาดแล้ว
ใช่ ขาดนี่ เดี๋ยวมันขาดรอบแล้ว
ขาดแล้ว
นี่เห็นไหม ตรงนี้มันจะยึดกับเหล็กตรงนี้ใช่ป่ะอันนี้มันขาดรอบแล้ว
ครับ พี่ลองโยกดูมันเกี่ยวกันไหม เมื่อกี้
เดี๋ยวนะ
โยกไม่ไป
เราจะโยกแบบไหนเนาะทีนี้
โยกหน่อยๆ
อันนี้เป็นลูกหมากแหลก
อันนี้น่าจะไม่เกี่ยวกับตัวนี้เลยนะ ใช่ไหมอาการโยกนี่
อันนี้ลูกหมากแหลก
ดูตัวล่าง
ลูกหมากแหละคือตัวนี้เลยนะใช่ไหม
หันพวงมาลัยดูตัวล่าง
ใช่ แต่ที่เราเบรกแล้วมันเลื่อน
อ๋อสปอร์ตอันนี้ support ตัวเลื่อนใช่ไหม
ตัวนั้นแหละต้องเปลี่ยน
ใช่ตรงที่เห็นไหมเนี่ยมันขาด
มันขาดแล้ว
อันนี้อันนั้นคือขาด
ใช่
ใช่
อันนี้คือช่องว่างของมัน อันนี้ขาด ตรงนี้มันต้องติดกับเหล็ก
อืม
ขาดไปแล้วอันนี้ก็ขาด
โอ้ถ้าถอดตัวนี้ต้องตั้งศูนย์เลย
ไม่ต้องครับผมตัวนี้ถอดก็ตั้ง
อันนี้ต้องซ่อมหรือเปลี่ยนครับ
อันนี้เปลี่ยนครับ
เท่าไหร่ ปีกนกล่างเหมือนกันแต่ว่าอีกตัว
ใช่ ใช่อันนี้ตัวเล็กอันนั้นตัวใหญ่
หนึ่งสองแล้วก็
ใช่แล้วก็ตัวนี้
ไอ้ตัวนี้คือเปลี่ยนทั้งแกนใช่ไหมเปลี่ยนทั้งแกนข้างใน
ใช่มันจะยื่นเข้าไปข้างใน อันนี้เรา
สามชิ้น
ใช้ได้อยู่อีก
ไม่ได้อยู่
จะไม่ขาดเลย
แต่ไม่รู้ว่ามันโยกอันนี้โยกตัวข้างใน
ถ้ายกตัวนอก ด้านนี้จะไม่ขยับ
อืมอืม
นี่ด้านไม่ขยับ แต่คุณพี่ขับพวงมาลัยมันสั่นไหม
มันเบาๆอ่ะครับมันไม่หนึบมันจะมี
เบา
clearance
ๆอ๋อ
นิดนึง
นิดหนึ่ง
นิดนึง
แต่ส่วนมากตัวนี้ พอมัน พอมันหลวมมันนี่เราขับมันจะสั่น
อืม
พวงมาลัยจะสั่น
ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ แต่นี้ไม่สั่น แต่เหมือนพวงมาลัยมันเบา
เบาๆใช่มันน่าจะเริ่มหรือเปล่าเริ่มนิดนึงหรือเปล่า
ๆเบาๆก็มีส่วนนะครับผมแต่ส่วนมากที่เจอมันจะสั่น
ตัวนี้อะครับเกี่ยวไหมที่มันกึกกักกึกกัก ตอน
ตัว
ตอน มันดังกอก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 แล้วเวลาตกหลุมมีเนิน ปุ๊บปั๊บอย่างนี้เลยตัวนี้
ใช่ ใช่
โอ้โห หนึ่งสองสามเราจะเป็นสี่แล้ว
ตัวนี้ เป็น 100กว่าบาท
ไอ ไม่รู้อะ
อยู่ประมาณ100กว่าบาทนี่แหละครับคุณพี่
ถ้าสี่ชุด ไม่ใช่สี่ชุดสี่ชิ้นนี้ ทั้งซ้ายขวาเลย เปลี่ยนพร้อมกัน
ที่พร้อมกัน
เปลี่ยนไหมเปลี่ยน ราวๆเท่าไหร่
เราเปล่า
รวมค่าแรง
เอากดเครื่องคิดเลขสิ กดเครื่องคิดเลข แต่ผมคิดคร่าวๆให้นะครับ